ความรู้สึกในการทำงานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมค่อนข้างตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากครับ เกียรติมากจริง ๆ ครับ
อย่าย้ำสิ เริ่มคิดไม่ดีแล้วเนี่ยถ้าย้ำอ่ะ
<laughs> แล้วรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ ที่ได้มาร่วมงานกับคุณวันนี้ รู้สึกดีที่ได้มาเจอกั่บหลงก็เอ้ยไม่ได้เจอกันนานมากก็คิดถึง
ใช นานๆทีครับกว่าเราจะมีคิวว่างตรงกัน
ส่วนมากก็เจอในงานแล้วส่วนใหญ่
ใช่
ส่วนแบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยได้นัดเจอกันเพราะว่า
อืม
ต่างคนต่างไม่ว่างเนาะแบบ
เออ
เฮ้ย นั่นแหละต่างคนต่างไม่ว่างครับ
โอ้ยวันนี้
หล่อไหมวันนี้หล่อไหม
ขอเลยแล้วกัน โหแบบมันดี หล่อสะบัด หล่อจนน้ำทะเลจืด เหมือนเทพเจ้าสรรสร้างมา โอ้โหไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะ จริงๆผมคิดว่าตัวเองหล่อนะ พอเจอ frank ก็ยังหล่ออยู่ดีครับผมขอบคุณครับ
อ้าว เหรอ หลงเหรอครับ อืมชมมากไปมันจะเหลิงไหมอะ หลงคือหล่อมากหล่อแบบสุดๆคือที่สุดอะแบบถ้าลองจากพี่ไบค์มานะก็คือหลง
โอ้ย
เป็นไง
มันคบได้ไหมอะครับอยากรู้
เราชมด้วยความจริงใจ
โอ้เมื่อกี้ก็ชมด้วยความจริงใจเหมือนกันเลยเพื่อนเฮ้ยเราเพื่อนกัน
เอ้ยเราเพื่อนกันเพื่อน เราเพื่อนกัน
ครับผม ในใจหลงอ่ะคือเราเคย plan กับ frank ไว้แล้วว่าหลงอยากไปเที่ยวทะเลกับ frank
ครับแต่
แต่ว่า frank ก็เคยบอกหลงว่าอยากไปเที่ยวเชียงใหม่บ้านเกิดหลง
อ่า
หลงก็อยากแบบถ้าจะไปก็ได้ดีเลยหลงจะได้เอารถของหลงมารับมันไปเที่ยว
เฮ้ยเอารถมารับด้วยคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าคิดถึง
อ่ะแล้ว
สุดท้ายก็คิดไม่ออกคิดไม่ทันครับ
รอลุ้นดูแล้วกันนะครับว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน
ใช่ครับผมก็เป็นที่ที่เราคิดว่าคนดูน่าจะชอบแล้วก็เราสองคนชอบมากกว่าครับถ้าเราไม่ชอบเราไม่ไปครับ
โอเคซีนที่ยากสำหรับผมนะครับก็เอาจริงๆมันยากทุกซีนแหละแต่เราก็ทำออกมาได้ทุกดีทุกซีนเป็นไง
ใช่
เออ
ขออนุญาตมอบมงครับ ตื้อ
ซีนที่ยากจะน่าจะเป็นซีนดราม่าแบบทะเลาะกันในบ้านอะไรเงี้ยคือมันเป็นซีนที่แบบเล็กน้อยมากก็คือไอ เพื่อนอิดเนี่ยที่ชื่อบอลเนี่ยก็คือเอาดอกไม้มาให้มาเยี่ยมอันเนี้ยงอนไม่พอใจมันก็เลยแบบทะเลาะกันแบบ หนักอ่ะอันนั้นหนักหนักสำหรับผมมากแล้วก็มันเป็นแบบช่วงถ่ายแรกๆด้วยมันก็เลยแบบรู้สึกกดดันครับนั่นแหละครับยากสำหรับผม
คือหลงชอบซีนเปิด EP แรก
อ่าเฮ้ยผมไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนกันไหม ไม่เหมือน ซีนเปิด EP แรกคือมันเป็นซีนที่ เป็นซีนธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันเป็นซีนที่คู่รักปกติเขาทำกันนะครับคือแบบนอนกอดกันตื่นมาได้เจอหน้ากันได้ฟัดกันได้หอมกันอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเป็นซีนที่แบบมันธรรมดาแล้วแต่มันไม่ธรรมดา
ฝากซีรีส์ฝากซีรีส์หน่อยเอาจริงคือมันดีทุกซีนจริงๆครับทุกคนครับ
โอเคโอเคโอเคมา ใช่ใช่ครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับไปดูกันด้วยนะครับ Love Syndrome
รักโคตรๆโหดอย่างมึง3ครับ
ครับผมดูได้ที่ไหนครับ
ทางอมรินทร์ทีวีครับผม
ครับผมเวลากี่ทุ่มครับ
4 ทุ่มครึ่งครับผม
อย่าลืมไปดูกันนะครับ
ครับผม